พระยาภักดีชุมพล แล หรือที่ชาวชัยภูมิเรียกด้วยความเคารพว่า เจ้าพ่อพญาแล เป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์และเป็นเจ้าเมืองชัยภูมิคนแรก เดิมท่านชื่อท้าวแล เป็นชาวเวียงจันทร์ เคยรับราชการเป็นพี่เลี้ยงราชบุตรในราชสำนักของเจ้าอนุวงศ์ ต่อมาในช่วงปีพ.ศ. 2360 ได้อพยพครอบครัวและไพร่พลมาตั้งถิ่นฐานในดินแดนที่ปัจจุบันคือจังหวัดชัยภูมิ ด้วยความสามารถและความซื่อสัตย์ท้าวแลได้รับแต่งตั้งเป็นขุนภักดีชุมพล และต่อมาได้ค้นพบทองที่บ่อโคโล จึงนำไปถวายเจ้าอนุวงศ์และขอยกฐานะบ้านหลวงขึ้นเป็นเมืองชัยภูมิ ท่านจึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยาภักดีชุมพลแล แต่เมื่อเกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์ในสมัยรัชกาลที่ 3 ภรรยาแลเลือกยืนอยู่ข้างกรุงเทพ ไม่ร่วมมือกับเวียงจันทร์และยังยกทัพไปช่วยคุณหญิงโมตีกระนาบกองทัพลาวที่ทุ่งสำริดทำให้เจ้าอนุวงศ์โกรธแค้นและสั่งประหารภรรยาแลที่ริมหนองปลาเท่า ในปีพ.ศ. 2369 ทุกวันนี้ชาวชัยภูมิยังเคารพท่านในฐานะวีรบุรุษผู้กล้าและมีการจัดพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลเป็นประจำทุกปีเพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละของท่าน